ผู้บริหารส่วนกลางครับ แล้วก็ส่วนภูมิภาค ผู้เข้าร่วม สัมมนาทุกท่านครับ จริงๆ วันนี้รู้สึกว่าภูมิใจเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ <laughs> อยู่ถูกบันทึกอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ไปด้วยนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขออนุญาตไล่เรียงตามประเด็นที่ได้เตรียมหัวข้อไว้นำเสนอนะครับ คิดว่าน่าจะพอดีกับเวลานะครับ เพราะว่าก็เตรียมไว้แปดหน้าแปดสไลด์พอดีนะครับ ในส่วนของ ข้อมูลของอำเภอลานสกานะครับ ไปที่สไลด์ที่หนึ่งนะครับ เราจากการจัด จัดเวทีชุมชนเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลด้านต่างๆเนี่ยเราจะ ทราบถึง ประเด็นนะครับต่างๆ ดังนี้นะครับ ด้านคนนะครับเราพบว่าเกษตรกรส่วนมากของเราเนี่ยมีอายุมากนะครับ มีเกษตรกรมีความรู้ความชำนาญในการปลูกมังคุดนะครับ แล้วก็เกษตรกรเนี่ยมีการรวมกลุ่ม ดำเนินการในรูปแบบแปลงใหญ่นะครับ เพื่อมีการต่อรองเพื่อการประมูลราคานะครับ ในส่วนของเชิงพื้นที่นะครับ เรามีพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกมังคุดนะครับ มีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ คือปลูกอยู่ใน พื้นที่ เอส หนึ่ง และ เอส สอง นะครับ ทั้งหมด นะครับ อีกด้านหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือมีปัญหาเกษตรกรมีปัญหาเรื่องการจัดการระบบน้ำในส่วนของมังคุดที่ปลูกอยู่บนที่เขานะครับ ที่เขา ข้อต่อไปคือเป็นการทำสวนแบบผสมผสานนะครับ เรียก เป็นรูปแบบว่าสวนสมรมนะครับ มีการปลูกเพาะปลูกแบบผสมผสาน พึ่งพาอาศัยพึ่งพิงซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีการ ตั้งลงรวบรวมส่งออกมังคุดนะครับจำนวน สิบสี่ รายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็น จุด จุดแข็งของพื้นที่เราอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าอำเภอลานสกานี่จะเป็นที่ที่ตั้งของ โรงรวบรวมแล้วก็ส่งออกมังคุดนะครับ มีศักยภาพด้านภูมิอากาศนะครับ เอื้อต่อการผลิตมังคุดนอกฤดูกาล ครับ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งของทางพื้นที่อำเภอลานสกาอีกข้อหนึ่งเพราะว่า มี เพียงไม่กี่อำเภอนะครับ ที่มีศักยภาพในการผลิตมังคุดนอกฤดูกาลได้ในประเทศไทยนี้นะครับ แล้วก็ ข้อสุดท้ายในในการวิเคราะห์พื้นที่ก็คือเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งจุดเนี้ย เราก็จะนำมาเขียนเป็นแผนการพัฒนาด้วยนะครับ ในตอนท้ายเดี๋ยวจะเชื่อมโยงให้ให้เห็นภาพนะครับ ในด้านสินค้านะครับเราเห็นว่า พืชเศรษฐกิจหลักของเราเนี่ยก็คือเป็นไม้ผลนะครับ เป็นเมืองที่ปลูกไม้ผลโดยเฉพาะนะครับอำเภอลานสกา โดยเฉพาะมังคุดเนี่ยเรียกได้ว่าคนลานสกาหรือว่าพื้นที่ลานสกาเนี่ยแทบทุกบ้านนะแทบทุกบ้านจะต้องมีมังคุดนะครับ จุด อีกจุดหนึ่งเรื่องสินค้าก็คือเป็นจุดเด่นของมังคุดลานสกาที่จะมีเปลือกบางนะครับ รสชาติอมเปรี้ยวนะครับ มีเนื้อขาวเมล็ดเล็กนะครับ ผลผลิตทั้งหมดเนี่ยจะส่งไปจีนเป็นหลักนะครับ จีนเวียดนามแล้วก็ฮ่องกงครับประเทศอื่นๆก็มีปะปายนะครับ แล้วก็ในตัวสินค้าเราเนี่ย เรามีส่วนหนึ่งที่เป็นมังคุดที่เรียกได้ว่ามังคุดโบราณนะครับ อายุ มากกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับ มีความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์นะครับ มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เรื่องของการเพาะปลูกมังคุดในในพื้นที่อำเภอลานสกานะครับ อันนี้เราก็ จากการจัดเวทีแล้วก็การไปดำเนินดำเนินงานส่งเสริมในพื้นที่เนี่ยเราจะได้ประเด็นหัวข้อต่างๆออกมาดังนี้นะครับ สไลด์ต่อไป อันนี้แสดงให้เห็นพื้นที่เพาะปลูกนะครับ แสดงให้เห็นพื้นที่เพาะปลูกมังคุดซึ่งเหมาะสมนะครับ อยู่ในพื้นที่ เอส หนึ่ง และ เอส สอง นะครับ ถัดไปเป็นการแสดงปฏิทินเพาะปลูกนะครับ ของมังคุดอำเภอลานสกานะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ในช่วง เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวในฤดูกาลนะครับ ซึ่งก็คาบเกี่ยวอยู่ในตอนนี้พอดีนะครับ แล้วก็ ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย ถ้าในฤดูกาลปกติเนี่ยจะเป็นการเตรียม บำรุงต้นหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ แต่จะมีบางปีเนี่ยที่ มีการให้ผลผลิตทั้งสองสองรุ่นนะครับ เรียกว่าในฤดูแล้วก็นอกฤดูเนี่ย ในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยก็จะเป็นระยะ ติดดอกแล้วก็พัฒนาผลเล็กอีกอีกมันจะซ้อนกันนะครับ เป็นสองฤดูกาลนะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่เป็นพิเศษเฉพาะ อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งมังคุดเนี่ยจะมีสองรุ่นในในปีที่สภาพภูมิอากาศมีความเอื้ออำนวยครับ ถัดไปเลยครับ นะครับ แล้วก็จากการ จัดเวทีชุมชนนะครับ เราก็เข้าไป รวบรวมนะครับ ประเด็นปัญหาต่างๆ แล้วเราจำแนกนะครับจำแนกผลผลิต ทั้งหมดออกมานะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมังคุดที่เราเห็นผลผลิตในภาพรวมทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเราจำแนกออกมาว่า โดยโดยโดยภาพรวมแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่ได้เป็นปัญหาทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลผลิตประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับเป็นซึ่งเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพอยู่แล้วเนี่ยผิวมันหูเขียว น้ำหนัก แปดสิบ กรัมขึ้นไปเนี่ย ผลผลิตพวกนี้นะครับจะมีราคาสูงนะครับ ถ้าเข้าสู่กลไกการประมูลราคาการรวบรวมผลผลิต ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการตามปกติอยู่แล้วเนี่ย ผลผลิตตรงนี้ เรียกได้ว่าไม่ได้สร้างปัญหาให้กับเกษตรกรเลยนะครับ แต่จะมีผลผลิตอีกส่วนหนึ่งประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเลขตรงนี้เราเก็บจากการจัดเก็บข้อมูลในการรวบรวมผลผลิตให้กับเกษตรกรในปี หกหนึ่ง แล้วก็ หกสอง นะครับ เราได้ตัวเลขตรงนี้มา เราพบว่า เรามีมังคุดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เป็นมังคุดตกไซส์ด้อยคุณภาพนะครับ ก็คือลูกเล็ก ลูกผิวลายนะครับมังคุดดำ มังคุดที่สุกคาต้นเก็บเกี่ยวไม่ทันอย่างเงี้ยนะครับ ตรงเนี้ย จะ ส่งผลต่อให้ต่อเกษตรกรได้ไม่สามารถจำหน่ายได้ ได้เต็มราคานะครับพูดง่ายๆว่า ผลผลิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เป็นตกไซส์เนี่ยจะมีราคาแค่ประมาณครึ่งเดียวบางทีก็ไม่ถึงด้วยของของเบอร์ที่เป็นเกรดส่งออกนะครับอันนี้คือเราก็ได้วิเคราะห์ตกผลึกตรงนี้ออกมาว่าปัญหาร่วมของเราก็คือเป็นมังคุดที่เป็นเบอร์รองหรือว่าเป็นมังคุดที่ตกไซส์นะครับเพราะฉะนั้นเรา เราจะโฟกัสไปที่มังคุดตกไซส์อย่างเดียวนะครับในในการดำเนินงานเชิงพื้นที่ในปีที่ผ่านมาเราบอกว่ามังคุดส่งออกเนี่ยเราเราปล่อยไปเลยตามกลไกปกตินะครับแต่เราจะไปส่งเสริมเน้นในส่วนของมังคุดตกไซส์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือปัญหาร่วมหรือว่าการแนวทางการพัฒนาร่วมของเรานะครับสไลด์ต่อไปครับ พอเราทราบปัญหาแล้วก็มากำหนดนะครับกำหนดเป้าหมายนะครับว่า เราจะแก้ไขปัญหามังคุดเบอร์รองหรือว่าตกไซส์โดยการแปรรูปนะครับให้เกิดมูลค่าเพิ่มแล้วก็ ทำให้เป็น zero waste นะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปสู่แผนการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร นะครับอันนี้ ในส่วนของสไลด์นี้จะแสดงให้เห็นเชื่อมโยงการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับการจัดทำแผนพัฒนามังคุดนะครับ จะเห็นได้ว่าในในการทำโครงการเชิงพื้นที่ที่ลานสกานี้เราไม่ได้ทำเฉพาะเจาะจงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเราใช้กลุ่มแปลงใหญ่มังคุดลานสกาเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นเป็นไข่แดงเนาะเป็นไข่แดงที่จะ เข้าไปจัดเวทีชุมชนนะครับแต่การ การ เชิญผู้มีส่วนร่วมผู้มีส่วนได้เสียต่างๆเนี่ยเราเชิญมาทั้งทั้งอำเภอนะครับจะเห็นในภาพว่าการได้รับการจัดสรรงบประมาณลงไปเนี่ยจะกระจายอยู่ทั่วทั้งอำเภอนะครับมีกลุ่มเกษตรกรที่เข้ามา ดำเนินงานตามโครงการเนี่ยมีสิบสี่กลุ่มนะครับกระจายอยู่ห้าตำบลทั่วทั้งอำเภอลานสกาครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเราก็มาสู่แผนการจัดทำการการจัดทำแผนพัฒนามังคุดนะครับเรา ทราบแล้วเราโฟกัสได้แล้วว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหามังคุดที่เป็นเบอร์รองเป็นตกไซส์นะนะครับเราก็มาเขียนนะครับมาเขียนเป็นแผนพัฒนาไว้อยู่สามส่วนนะครับในส่วนของต้นทางเนี่ยเราไปเขียนเป็นกิจกรรมเรื่องการอนุรักษ์และขยายพันธุ์มังคุดนะครับ มีอยู่สองกิจกรรมย่อยนะครับก็คือเรื่องการขยายพันธุ์มังคุด ลานสกาแล้วก็เรื่องของการตากแห้งเปลือกมังคุดนะครับเพื่อจำหน่ายนะครับอันนี้ส่งเป็นโรงงานพวกผลิตเวชสำอางนะครับในส่วนนี้ก็คือเราใช้มังคุดที่เป็นมังคุดตกหล่นใต้โคนแล้วนะครับเป็นมังคุดที่ไม่มีมูลค่าแล้วนะครับเป็นของเสียในกระบวนการผลิตแล้วเราเอามังคุดในส่วนนั้นนะครับ มาเพื่อแกะเอาเม็ดนะครับเอาเม็ดมาเพาะเป็นต้นพันธุ์มังคุดนะครับตอนนี้ตามโครงการเนี่ยเราเราทำต้นพันธุ์มังคุดไว้ สามหมื่น ต้นนะครับตอนนี้เราก็มีต้นกล้ามังคุดที่อยู่ในระยะ สี่ถึงหกใบเนี่ยสามหมื่นต้นนะครับก็เตรียมความพร้อมเพื่อจะจำหน่ายในปีต่อไปนะครับ นอกเหนือจากเม็ดที่เราแกะได้แล้วเอาไปทำต้นพันธุ์แล้วเนี่ยเปลือกเราก็ยังใช้ประโยชน์เอาไปตากแห้งนะครับไปตากแห้งเพื่อจำหน่ายนะครับก็มีผู้รวบรวมเนี่ยรับซื้ออยู่นะครับสำหรับเอาไปเข้าโรงงานผลิตเป็นเวชสำอางนะครับ ในส่วนของกลางทางนะครับเราทำเรื่องของแปรรูปครับแปรรูปนี่เรามีสี่กิจกรรมย่อยนะครับได้แก่มังคุดกวนนะครับไวน์มังคุด มังคุดลอยแก้วแล้วก็ถ่านมังคุดครับอันนี้ก็ใช้มังคุดที่ ที่เป็นประเด็นปัญหาของเรานะครับมาเข้ากระบวนการเหล่านี้นะครับทั้งกวนทั้งไวน์ทั้งลอยแก้วแล้วก็ถ่านมังคุดนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ เรื่องของปลายทางนะครับการเราไปทำเรื่องการท่องเที่ยวนะครับการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับเพราะว่าเรา เรามีการพูดคุยกันในเวทีนะครับว่าเออเราเราทำแปรรูปแล้วเนี่ยเราทำผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย เราจะมีช่องทางไหนบ้างที่จะจะจะเป็นจะเป็นช่องทางการจำหน่ายผลผลิตของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้น ก็ด้วย สภาพพื้นที่ของลานสกาซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับเราถ้าไปดูข้อมูลด้านการท่องเที่ยวย้อนหลังเนี่ย ปีหกสองเนี่ย สำนักงานท่องเที่ยว จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาจะแสดงข้อมูลออกมาว่าลานสกาเนี่ยเป็นเมืองลำดับที่สองนะครับที่นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดจะเลือกไปเที่ยวนะครับสองจากยี่สิบสามอำเภอนะครับเป็นอำเภอลำดับที่สองเพราะฉะนั้นเรามีศักยภาพซึ่งเป็นต้นทุนอยู่แล้วว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรหกจุดนะครับเพื่อที่จะ เชื่อมโยงเป็นหน้าร้านของพวกเรานะครับในการเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ตามโครงการทั้งสดทั้งแปรรูปนะครับไปจำหน่ายนะครับเป็นการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวเป็นการพัฒนาด้านปลายทางนะครับ